วันนี้ จะพามาดูสวนฝรั่ง ปลูกใหม่นะครับ แปลงนี้ ปลูก มาได้ 4 เดือนแล้ว ต้นฝรั่ง 4 เดือน เป็นแปลงเล็กๆนะครับเพื่อน ปลูกใหม่นี่ 60 ต้น เป็นฝรั่งสายพันธุ์กิมจู 60 ต้น ตอนนี้สูงประมาณ 1 เมตร ช่วงนี้ผมกำลัง จัดทรงพุ่มอยู่ นี่ครับ ทรงพุ่มของฝรั่งกิมจู แปลงก่อนนั้นถือว่า เป็นแปลงทดสอบและเรียนรู้ 60 ต้นนี่ก็ยังเป็นแปลงที่ ศึกษาเรียนรู้อีกนะครับ ยังไม่ใช่ผู้ชำนาญการ ยังมีอะไรที่ยังไม่รู้อีกเยอะ ทั้งโรคแมลง ต่างๆอื่นๆอีกมากมาย ของฝรั่งกิมจู ส่วนแปลงต่อไป จะปลูกอีก 600 ต้น เดี๋ยวผมจะ อัปเดตตั้งแต่ เริ่มเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มเตรียมดิน ซื้อพันธุ์ และเริ่มปลูก อัปเดตไปเรื่อยๆ สำหรับแปลงใหม่นะครับ แปลงนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่ 60 ต้นแปลงใหม่ ตัดหญ้าไปไม่นาน หญ้ารกอีกแล้ว ฝรั่งอายุ 4 เดือน ส่วนแปลงนี้ อายุ 1 ปี พอดีนะครับ 1 ปีถ้วน ซึ่ง ก็ได้ตัดขายไปพอสมควรแล้ว อายุ 1 ปี ก็มีลูกค้าทยอยสั่งกัน นี่ครับมาอัปเดตให้ดูกัน นี่คือฝรั่งอายุ1 ปี วันใดหาก อยากล้มเลิก ความตั้งใจ จงย้อนถาม กลับไป ทำไมถึงเริ่มต้น ขยายความก็คือว่า อยากจะ ตัดสินใจ ทำอะไรไปแล้ว แล้วอยู่ๆมาล้มเลิก ซึ่ง บางท่านก็ยังไม่ทันจะได้ลงมือทำเลยบางท่านก็ลงมือทำไปแล้ว แค่ 20% มั่ง 10% มั่ง ล้มเลิกแล้ว ก็อยากจะให้ถามก่อนว่าก่อนที่จะทำเนี่ย ท่านมีความคิด อย่างไรก่อนที่จะทำ อย่างเช่นว่าอยากประสบความสำเร็จโน่นนี่นั่น แต่ทำไปแล้วกลับล้มเลิก โอ้ยไม่เอาดีกว่าเว้ย กลับไป ทำงานเหมือนเดิมดีกว่า แบบนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ สู้แล้วต้อง สู้กันถึงหลังชนฝากันเลยทีเดียว เรียนรู้ไปครับอยากจะทำอะไรต้องเรียนรู้ก่อน ว่าเราสามารถ ที่จะทำได้ไหม อย่ารอความพร้อมครับ ไม่มีความพร้อมนะครับ ถ้ารอความพร้อมก็ คงต้องรอไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะออกมา ทำ กิจการส่วนตัว แนะนำให้ ตัดสินใจเลยครับ อย่าไปรอ ถ้าคุณรอ คำว่ารอก็คือรอวันยังค่ำครับ ตัดสินใจให้เด็ดเดี่ยวแล้วลงมือทำ เกิดมาไม่นานแล้วครับเดี๋ยวก็ตายแล้ว ทำให้ดีที่สุดฝากผลงานไว้ให้ลูกหลาน แปลงนี้ของผมนี่เป็นแปลงเล็กๆแปลงเรียนรู้นะครับลองผิดลองถูกไปเรื่อย ตอนทำนี่ปัญหาโคตรจะเยอะ มีแต่คนหวังดี หวังดีเยอะมาก ปลูกทำไมฝรั่ง ทางโน้นเขาตัดทิ้งไปหมดแล้ว โอ้ยฝรั่งปลูกแล้วจะไปขายให้ใคร บางคนมาถามกำลังทำอะไรอยู่ ปลูกฝรั่ง ปลูกฝรั่งเนี่ยนะ แปลงนี้60ต้น อายุ4เดือน แปลงนี้ผมกะว่าจะประมาณสัก8เดือนถึงจะไว้ลูกนะครับ ให้ต้นมันแข็งแรงพอสมควรก่อน พื้นที่ของผมนี่มันไม่มีน้ำ การทำระบบน้ำ ก็คือต้องพึ่งน้ำสาธารณะคือน้ำประปาหมู่บ้าน ส่วนแปลงใหม่นี้ได้ขุดบ่อไว้แล้ว เดี๋ยวจะอัปเดต ให้ดูนะครับ เร็วๆนี้ จะอัปเดตให้ดูตั้งแต่เริ่มแรกเลยตั้งแต่เริ่มไถเตรียมแปลง ไปซื้อต้นพันธุ์กลับมาปลูก อัปเดต ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ จนกว่าจะขายได้จะอัปเดตไปเรื่อยๆครับผมคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ